ครับผมตอนนี้ผมได้ <laughs> ขึ้นมาอยู่บนลานกิจกรรมครับเป็นลานกิจกรรมตีอัน เอ่อชาวผาแดงเปิ่นใจจัดกิจกรรมพวกแข่งกีฬาชาวเขาอย่างประมาณนี้ครับ อ่าน่าจะเป็น ลานที่สามารถกางเต็นท์นอนชมวิวได้ตัวนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ใจประโยชน์ในเรื่องของการตากเอ่อเมล็ดกาแฟครับ ก็ อากาศฟ้ายังแบบเปิดเตี้ยนะนี่ขนาดใกล้จะเที่ยงแล้วนะฮะ นี่ฮะยังมีหมอกอยู่ปกคลุมอยู่เต็มดอยเลยนะฮะ และนี่คือเป็น เม็ดเล็ดกาแฟที่ชาวบ้านเพิ่นตากไว้นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เขาก็ได้ดูการอบรมแล้วก็การชี้แจงในการทำ เอ็ม โอ ยู ในเรื่องของการใช้ อุปกรณ์ ผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์นะฮะแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ ระบบหม้อแปลงนะฮะ ตอนนี้ผมก็ แวบมา ดูบรรยากาศด้านบนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ นี่ฮะ ผาแดงนะฮะกาแฟดีวิถีคนเมี่ยงนะฮะ ภูผาแดง ตอนนี้เขาคงจะพอหน้าผาบหันแล้วเพราะว่ามันปกคลุมไปด้วยหมอกนะฮะ โอ้บรรยากาศดีมากครับนี่ผมคิดว่าเป็นหน้าหนาวด้วยซ้ำนะฮะนี่คือจริงๆแล้วยังแบบบนหน้าฝนเจ้านะฮะ แต่มันมีหมอกเมฆ เยอะมาก แล้วก็มีมุมหลายๆมุมที่ผมได้เล็งๆไว้นะฮะก็ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาต้องการความ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติโดยที่บ่ต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกก็เดี๋ยวคงจะมีแหมหลายมุมอยู่ที่ผมจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวมาแอวกางเต็นท์ จิบกาแฟ นอนดูดาวส่องนกกันนะฮะก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะตอนนี้ผม มา บริเวณนี้จะสังเกตว่าสองข้างถนนนี่จะเป็นเต็มไปด้วย ต้นกาแฟครับนี่ฮะ เมล็ดกาแฟกำลังสุก เป็นลูกเชอรี่แดงเลยครับ นี่ฮะสองข้างทางนะฮะ หมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนี่นี่เป็นแผนผัง ในการแอลนะฮะ มีต้นบะโอนะฮะ ผลไม้ก็มีเยอะอยู่นะฮะ และสังเกตว่าเนี่ยต้นกาแฟที่ปลูกไว้ มันจริงๆแล้วมันต้นสูงพอสมควรครับแต่พอเราเดินบนถนนตรงนี้แล้วนี่มันจะอยู่ตรงยอดของ เอ่อ ต้นกาแฟพอดีเลยนะฮะ นี่ฮะ อืมเม็ดแดงๆอย่างอีนะฮะ ลองหยิบมาชิมหน่อย นี่ฮะ พันธุ์อาราบิก้านะฮะแต่เมื่อกี้ผมสอบถามดูแล้ว นี่ กาแฟผาแดง เดี๋ยวแฮม สักกำหนึ่งเขาก็จะลงไปที่ปางปุเลาะกันต่อนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันต่อแฮม ก็น่าจะมีการเก็บภาพบรรยากาศในการทำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวแล้ว นี่ฮะโอ้ กาแฟทั้งนั้นเลยครับ ลองมาชิมกาแฟกัน ก็ เป็น กาแฟเม็ดสดๆแบบนี้เลยนะฮะ อืม หวาน มันมีความหวาน อืม ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับอ่าเดี๋ยวผมเก็บกล้องกันเดี๋ยวผมคิดว่าถ้ามาเก็บนี่กล้องผมพังแน่ครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ